นะ นี่อยู่ที่พัทยามาเที่ยวกับแก๊งนางฟ้า แต่ละนางแต่ละนางอืมไม่ยอมไม่ยอม นี่นางฟ้าการ์ตูนเอ
ขายของอีกแล้ว แล้วก็เบียดกูตก
อ อืม
ของ
ตกกระป๋องเลยอ่ะ
เออนี่นางฟ้ามีอ่ะนางฟ้าอีเฟอร์ไหนนางฟ้าอีเฟอร์ไอ้ยไอ้ไอ้เออ
ให้กูขายของ
การ์ตูนสอนท่าลอยตัวสิคะ นี่คือท่าลอยตัวของนางฟ้าการ์ตูนอีกทีสิคะอีกทีดูปากดูปากนะคะไอ้ไอ้ไอ้ใครลอยตัวไม่เป็นนะคะ ดูนางฟ้าการ์ตูนสอนนะไอ้ นี่เรามาดูวิวโรงแรมกันดีกว่า อันนี้เราอยู่บนชั้นดาดฟ้านะจ๊ะเห็นปะ ข้างหลังนั่นเซ็นทรัลนะจ๊ะ นี่ ถ้าเราอยู่โรงแรมห้าดาวใช่ปะเราก็ไม่ได้เห็นวิวห้าดาวแบบ เลิศปะเลิศปะ
ขอนั้นไปหน่อยสิ
ดูว่ายน้ำว่ายน้ำนี่
เอานั้นมาแหละที โอ้ยไม่ต้องหรอก
นะ
พี่เอาขวดนั้นเลยไม่เป็นไรอย่าเปลือง
สวยปะล่ะ นี่แอบเศร้านิดนึงมันมากันเป็นคู่เรามาคนเดียว สวยสวยสวย
นั่นเลยคุณจิ
บ๊ายบาย